วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษา ได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มนักเรียนซึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีในการนี้ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งโรงเรียนก่อตั้งชมรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำเนินงานโดยยึดหลัก สามก สามย สร้างค่านิยมในกลุ่มสมาชิกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ มีการบูรณาการร่วมกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิก มีกิจกรรมเด่นเช่นการแข่งขันประกวดดาวเดือน Kp All Star Contest การพัฒนาศักยภาพแกนนำได้เรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้สมาชิกกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมของสมาชิกภายในศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่มีกิจกรรมสร้างสุข โดยสมาชิกให้ความสนใจอย่างมาก เช่น การทำน้ำพริกมะขามป้อม การทำกระดาษชีวภาพจากเนื้อเยื่อธรรมชาติ งานประดิษฐ์ดอกปีบ ร้องเพลง เต้น cover dance เล่นดนตรี การให้บริการคำปรึกษา การแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว เพื่อให้สมาชิกมีทักษะการดำเนินชีวิต ค้นหาและเข้าใจตนเอง โดยมีอาสาสมัครประจำศูนย์ สิบห้า คนจากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดพิษณุโลก ที่มุ่งพัฒนาการดำเนินงานโครงการภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง หลีกเลี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติด มีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน และมีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลให้เป็นจังหวัด To Be Number One สถานะเพชรประดับสามพร้อมกันนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ ต่อจากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อให้มีกำลังใจและแนวทางให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวร เพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดพิษณุโลก เพื่อให้สามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างเหมาะสม ปัจจุบันเยาวชนในจังหวัดพิษณุโลกอายุ หก ขวบถึง ยี่สิบสี่ ปี เป็นสมาชิก To Be Number One จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ คน มีอำเภอและชมรม To Be Number One ครอบคลุมทุกประเภท รวม สามร้อยห้าสิบหก แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ด้วย
ที่พร้อมมีใจเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือ